แจ่วบอง แจ่ว ตำแจ่วใส่ปลาแดก ปลาร้านี่ล่ะเพื่อนๆ เอ้ย บ้านข้อยเอิ้นปลาแดก คนไทยเพิ่นเอิ้นปลาร้า ภาษาไทยเอิ้นปลาร้า ลวกข่าอ่อน ผักกระถินอ่อน
ลองเบิ่งให้ว่าบ่เสีย
ปลาคางคก
เออ ปาดใส่ตัวใบมันกับ
ปลาคางคกจ้า
จังหน่อย ปาดที่แบบขึ้นมา มองจากใบมันน่ะ มาก็มาให้เจียนตูดลงมา
อันนี้มันหวาน
ตูดมาหน่อย เขาก็ขาดขวด มันสิมาค้ำเหมือนกับใบตัวนี้ ตัวใบเฮาอะ เอาออกมาจะคานี่ละ คาศอกมัน
มาละ เออ พ่อ
ปอกปอกปอกของเลย โอ้ย
พ่อ พ่อ กุศลธรรมมา มาละ เสียงปู